พันผ้าแบบเกลียวบิดกลับนะคะด้วยการเอาผ้าขึ้น 45 องศานะคะ จากนั้นก็พับเป็นสามเหลี่ยมลงมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้แบบมั่นคงจะได้แบบพันต่อได้ จากนั้นก็พันเกลียวสมบูรณ์ประมาณรอบถึง2รอบนะคะ
ก็ไม่แน่เสมอไปหรอกแจ้ สมัยก่อน
พอพันเกลียวสมบูรณ์เสร็จแล้วก็พับเฉียงขึ้นไปแล้วก็พับลงมา
เดี๋ยวนี้ก็ ผมเชื่อว่า
ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลย มันก็จะเรียงตัวกันสวยแบบนี้นะคะ ข้อดีของแบบนี้ก็คือแบบมันจะทำให้แบบ แข็งแรงมั่นคงนะคะ
ความจริงที่ผมมาวันนี้ ผมมาเพื่อตัดสินใจ
มันก็จะเรียงตัวแบบนี้ จากนั้นนะคะก็พันเกลียวสมบูรณ์จบอีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้พอตรงมุมก็จะพับเป็นชายสามเหลี่ยม แล้วก็ใช้ตัว ที่กลัด นี่นะคะ ติดเอาไว้ นี่เรียบร้อยค่ะ